ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูพลอยนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษานะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในหัวข้อแนวร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพนะคะ และก็การป้องกันโรคในชุมชนนั่นเองนะคะ เป้าหมายในวันนี้นะคะ ที่เราต้องเรียนเรื่องนี้เราต้องทำอะไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ นักเรียนจะต้องวิเคราะห์บทบาทและความรับผิดชอบของบุคคลนะคะ ที่มีต่อการสร้างเสริมสุขภาพ และก็การป้องกันโรคในชุมชนนั่นเองค่ะนะคะ ก่อนที่เราจะไปขึ้นเนื้อหาใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้เดิมกันสักนิดนึงเนาะนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของบทบาทความรับผิดชอบนะคะ ของบุคคลต่างๆ ในเรื่องการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนเนี่ยจริงๆแล้วทุกๆคนเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมนะคะ ในการสร้างเสริมแล้วก็การดูแลชุมชนนะคะ เพื่อให้ชุมชนของตัวเองนั้นเนี่ยเป็นชุมชนที่ปราศจากโรคเนาะแล้วก็เป็นชุมชนที่แข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งนะคะ เนื่องจากสุขภาพของเรานั้นนะคะ เป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตเนาะเราจะต้องมีทั้ง สุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจ สุขภาพสังคม แล้วก็สุขภาพทางสติปัญญาที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ถ้าสมมุติว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ดีนั้นอาจจะทำให้ส่งผลกระทบต่างๆ ในด้านอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองขึ้นเนื้อหาใหม่กันดูดีกว่า ลองมาสังเกตรูปภาพนี้กันนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตรูปภาพนี้ดูเนาะ มีคนหลายๆคนเลยนะคะกำลังยืนทำอะไรกันอยู่นะคะคนในภาพเขากำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ย มีใครตอบให้ครูได้ไหมคะ อ่าเขากำลังทำอะไร กวาดใช่ไหม กวาดพื้นถนนอยู่ใช่ไหมคะ นักเรียนจะสังเกตได้เลยว่ามีคนกวาดจำนวนมากๆเลย มีคือมีหลายคนเลยใช่ไหมคะกำลังช่วยกันอยู่ใช่ไหมคะ นักเรียนนะคะ เคยไปร่วมปฏิบัติแบบนี้หรือเปล่า อ่า เคยไปเข้าร่วมกิจกรรมในเรื่องของการช่วยเหลือกันในชุมชนแบบนี้ไหม อ่ามีทั้งเคยและไม่เคยเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ค่ะ ในสถานที่ที่นักเรียนเคยไปไหนใครเคยไปยกมือขึ้นหน่อย อ่า คนที่เคยไปนะคะ เคยไปร่วมในสถานที่ไหนบ้างคะ อ่า โรงเรียน มีอะไรอีก หมู่บ้าน ชุมชนของเราใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมจริงๆเลยนะคะ อ่า นักเรียนนะคะ เคยไปทำกับใครบ้าง ติ๊กต็อกจำได้ไหมนะลองย้อนความทรงจำไปสิ ไปกับเพื่อน ไปกับใครอีก คุณพ่อคุณแม่หรือบุคคลในครอบครัวคนในชุมชนใช่ไหมคะ โอเคนะคะ นักเรียนเคยปฏิบัติแล้วก็มีส่วนร่วมนะคะ ในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง มีเรื่องอะไรบ้างนะอ่าบางคนบอกว่าไปเก็บขยะบริเวณหาดทรายเยี่ยมยอดไปเลยค่ะนะคะคือนั่นก็คือการรักษาความสะอาดอย่างหนึ่งใช่ไหมคะนั่นก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะการแยกขยะในบ้านของเราเองอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้นะแยกขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิลขยะอันตรายอย่างนี้เป็นต้นเนาะเก่งมากๆเลยนะคะและทีนี้นักเรียนมีวิธีการดูแลสุขภาพนะคะสมาชิกของคนในครอบครัวของเราอย่างไรบ้าง นักเรียนมีวิธีการดูแล สุขภาพของสมาชิกคนในครอบครัวอย่างไรบ้างคะ มีวิธีอะไรบ้างนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่าเก่งมากๆเลยค่ะเพื่อนบอกว่าออกกำลังกายหมั่นออกกำลังกายอย่างน้อยสามสิบนาทีถึงสี่สิบห้านาทีเยี่ยมยอดไปเลยนะคะออกให้ได้อย่างต่อเนื่องเนอะร่างกายของเราจะได้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะนอกจากนี้ยังมีคนบอกว่าเรื่องของสุขภาพจิตนะคะไม่ค่อยเครียดใช่ไหมหมั่นดูหนังตลกเฮฮานะคะพูดคุยกันบ่อยๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการดูแลรักษาสุขภาพเหมือนกันนะคะเก่งมากๆเลยนะคะปรบมือให้กับตัวเองหน่อยเนาะนะคะอันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของความสำคัญการสร้างเสริมสุขภาพแล้วก็การป้องกันโรคในชุมชนกันนะคะนะคะการความสำคัญตรงนี้นะนักเรียนครูบอกเลยว่าสำคัญมากๆเลยนะคะการที่เรามีร่างกายใช่ไหมคะหรือสุขภาพจิตใจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เป็นสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขใช่ไหมนอกจากนี้เนี่ยสมรรถภาพการทำงานของเรายัง ทำงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยสามารถพัฒนาศักยภาพได้ขึ้นเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะถ้าเรามีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงใช่ไหมวิธีการสร้างเสริมสุขภาพนะคะและการป้องกันโรคนะคะจึงถือว่ามีความสำคัญต่อสุขภาพและก็การมีคุณภาพชีวิตที่สมบูรณ์ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะอีกทั้งยังเป็นวิธีการที่สนับสนุนการมีสภาพสังคมนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆให้เหมาะสมเอื้อต่อการมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงดีเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนี้มากๆเลยนะคะอ่าทีนี้ครูเป็นคนขี้สงสัยมีคำถามอีกแล้วนะคะมีคำถามอีกแล้วนักเรียนรู้หรือไม่ว่าโรคที่เป็นปัญหาในชุมชนมีโรคอะไรบ้าง โรคที่เป็นปัญหาในชุมชนมีโรคอะไรบ้าง อ่าไหนลองคิดดูซิว่าชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยมีโรคอะไรบ้างที่มันน่าจะมีการเกิดการระบาดในชุมชนได้นะคะอ่าโรคแรกเลยเดี๋ยวครูใบ้ให้ก่อนไข้เลือดออกไงครั้งที่แล้วที่เราอ่านข่าวใช่ไหมก็จะมีโรคไข้เลือดออกเนี่ยแหละสามารถมีความสุ่มเสี่ยงในการระบาดของชุมชนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะอ่ามีเพื่อนยกมือขึ้นแล้วนะคะอ่าโรคอะไรคะไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดใหญ่โหเก่งมากๆปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะนั่นค่ะนั่นก็คือโรคหนึ่งนะคะที่สามารถระบาดในชุมชนได้นะคะและนักเรียนคิดว่าโรคที่เกิดขึ้นกับชุมชนชนบทกับชุมชนเมืองเหมือนกันหรือไม่คะ อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไม่เหมือนกัน เก่งมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละชุมชนก็มีบริบทในเรื่องของสภาพแวดล้อม วิถีชีวิต วัฒนธรรม หรือค่านิยมต่างๆที่แตกต่างกันถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการดูแลนะคะ และการปรับปรุงสุขภาพของตนเองนะคะ ควรจะให้บรรลุสุขภาวะอันสมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สังคม แล้วก็สติปัญญาถูกต้องไหม สามารถบ่งบอกและตระหนักถึงความปรารถนาในการดูแลสุขภาพที่ตอบสนองปัญหาสุขภาพของตนเองนะคะ นอกจากนั้นอย่าลืมนะลูก ตอบสนองสุขภาพของตนเองแล้ว เราก็ต้องดูองค์รวมในของชุมชนเราด้วยนะคะ นอกจากบทบาทความรับผิดชอบของตนเองเห็นไหมที่ครูบอกไปนะคะ เราจะต้องมีส่วนร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพแล้วก็การป้องกันโรคนะคะ ในเรื่องของชุมชนด้วยนะคะ เพื่อเป็นการรักษาแล้วก็สร้างเสริมสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่เอื้อ ต่อการมีพฤติกรรมการสร้างสุขภาพ เช่นหนึ่งเลยการให้ความรู้เรื่องต่างๆที่เราไม่อยากให้เกิดการแพร่ระบาด อย่างเช่นโรคไข้เลือดออกใช่ไหมโรคไข้หวัดใหญ่ใช่ไหมคะ เราอยากให้เขามีความรู้เราก็สามารถรณรงค์ได้จากการแจกใบความรู้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นการรณรงค์การป้องกันอุบัติเหตุในชุมชนก็ได้นะคะ โอเคนะคะ อันนี้แนวร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันในชุมชนใช่ไหมคะ จะต้องอาศัยความร่วมมือนะคะ ความร่วมมือจากสมาชิกในชุมชนนะคะ เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเลยนะคะ โดยที่มีนักเรียนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาของคนในชุมชนด้วยนะคะ และเราจะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นักเรียนจะต้องมีส่วนร่วมในการกำหนดปัญหา แล้วก็ความต้องการของชุมชน เราจะต้องรู้ว่าเขาต้องการแก้ปัญหาในจุดไหนเนาะ หาถึงสาเหตุต่างๆในเรื่องของสุขภาพคนในชุมชนนะคะ ร่วมกันเสนอแนะนะคะ ความต้องการในด้านของสุขภาพนะคะ ขั้นตอนที่สองค่ะ เมื่อเราได้ปัญหามาแล้วนะคะ เราจะต้องมีส่วนร่วมในการวางแผนนะคะ มีการวางแผน มีร่วมกันคิดนะคะ ตัดสินใจนะคะ การแก้ไขปัญหาต่างๆของสุขภาพเรานะคะ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด และก็ยังเอื้อประโยชน์ต่อสมาชิกส่วนรวมด้วยนะคะอ่าต่อไปต่อไปขั้นตอนที่สามแล้วนะคะ เราจะต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการจัดทำโครงการ หรือเป็นกิจกรรมก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับสุขภาพที่เรากำหนดเอาไว้นะคะ โดยปฏิบัติกิจกรรมตามขั้นตอนต่างๆที่เราได้วางแผนเอาไว้ในโครงการ หรือกิจกรรมที่เรากำหนดไว้นั่นเองนะคะอ่า ต่อไปนะคะขั้นตอนที่สี่นะคะ ในเรื่องของการประเมินผล การประเมินผลนะคะ เราจะต้องตรวจสอบว่าพบปัญหาตรงไหนบ้าง มีอุปสรรคอะไรบ้าง ที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่เรากำลังดำเนินการโครงการหรือกิจกรรมอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะต้องนำไปบำรุงรักษา กับประโยชน์ที่ได้รับนะคะ โดยที่เอาผลของโครงการเนี่ยหรือว่าอุปสรรคของโครงการในแต่ละโครงการหรือในกิจกรรมเนี่ยมา ประยุกต์ปรับใช้นะคะ เพื่อเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวโครงการใหม่ ให้ชุมชนของเรานั้นได้รับผลประโยชน์อย่างสูงที่สุดนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ครูมีคำถามค่ะนักเรียนนะคะครูอยากจะถามคำถามนักเรียนสักนิดนึงนะคะว่าปัจจัยเสี่ยงที่มีผลต่อสุขภาพในชุมชนเกิดจากสิ่งใดบ้างอันนักเรียนลองคิดซิว่ามีสาเหตุอะไรหรือมีความเสี่ยงอะไรบ้างที่มันมีผลต่อในเรื่องของสุขภาพคนในชุมชนลองช่วยกันคิดซิ เอ๊ะมันมีอะไรบ้างนะอ่ามีคนตอบมาว่าพฤติกรรมของคนในชุมชนอ่าเก่งมากๆเลยค่ะนะคะพฤติกรรมของคนในชุมชนเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าอะไรเป็นพฤติกรรมเสี่ยงถ้าสมมติว่าเรามีพฤติกรรมที่ไม่ดีใช่ไหมคะไม่เหมาะสมในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคเนี่ยมันก็เป็นไปได้ง่ายนะคะหรือแม้กระทั่งพฤติกรรมในเรื่องของการเมาและขับอย่างเงี้ยครูยกตัวอย่างให้ฟังเนาะถ้ามีคนหนึ่งที่เป็นคนเมาและขับรถนะคะนอกจากจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วยังทำให้ชุมชนของเราต้องเดือดร้อนในวงกว้างอีกถูกต้องไหมอาจจะมีคนเสี่ยงที่จะต้องไปรับเคราะห์ในเรื่องของการประสบอุบัติเหตุด้วยถูกต้องไหมคะโอ้เก่งมากๆเลยนะคะนอกจากนั้นในเรื่องของสภาพแวดล้อมในชุมชนก็ยังจะสำคัญด้วยนะคะสมมุติว่าชุมชนของเราเนี่ยเป็นชุมชนที่เป็นซอยใช่ไหมทีนี้ไฟไม่สว่างอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความเสี่ยงในเรื่องของสุขภาพของเราได้เนาะอาจจะอันตรายถึงสุขภาพแล้วก็ทรัพย์สินด้วยถูกต้องไหมคะโอเคเก่งมากๆเลยนะคะอ่ะคำถามต่อไปนะคะคำถามต่อไปนะคะเพราะเหตุใดทุกคนนะคะในชุมชนควรจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันแก้ไขปัญหาอ่าทำไมทุกคนจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของแนวร่วมในการแก้ไขปัญหาของชุมชนเรานะคะเพราะอะไรนะ ช่วยกันคิดซิช่วยกันคิดซิอ่ามีคนยกมือแล้วตอบให้ครูฟังแบบเสียงดังๆเลยนะคะครูจะได้ชื่นใจนะอ่ะตอบเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนทำไมคะ การที่เราช่วยกันใช่ไหมคะเราสามารถหาสาเหตุของปัญหาได้มากกว่าใช่ไหมการที่เราคิดคนเดียวเราก็จะรู้ในวงวงแคบๆแต่ถ้าสมมติว่าเราทำงานกันหลายคนทำงานกันเป็นทีมเนี่ยเราจะขยายขอบของปัญหาได้กว้างมากขึ้นและการแก้ไขปัญหาในชุมชนของเราอ่ะมันจะทั่วถึงและมันก็จะเขาเรียกว่ากระจายทั่วทุกเขตอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นเลยว่าถ้าชุมชนของเราแข็งแรงเนาะก็จะกลายเป็นชุมชนที่ปลอดภัยได้นั่นเองค่ะนะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมกันสักเล็กน้อยดีกว่านะคะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนจับกลุ่มอีกแล้วนะคะจับกลุ่มเราชอบการทำงานกันแบบเป็นทีมนะคะให้นักเรียนจับกลุ่มนะคะร่วมกันวิเคราะห์และแสดงความคิดเห็น ประเด็นดังต่อไปนี้นะคะประเด็นที่หนึ่งค่ะ ความสำคัญของการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนประเด็นที่สองค่ะ โรคที่เป็นปัญหาในชุมชนประเด็นที่สามค่ะ แนวร่วมในชุมชนเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพนะคะแล้วก็การป้องกันโรคนะคะโดยให้นักเรียนเขียนเป็นรูปแบบแผนผังความคิดนะคะโดยให้นักเรียนเขียนเป็นรูปแบบแผนผังความคิดนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้เวลานักเรียนทำสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวครูจะมาเฉลยพร้อมกับนักเรียนเลยค่ะ โอเคค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูขออนุญาตสุ่มกลุ่มตัวอย่างมาหนึ่งกลุ่มก็แล้วกันนะคะ เอากลุ่มที่ได้หัวข้อในเรื่องของ โรคที่เป็นปัญหาในชุมชนดีกว่านะคะอ่าไหนขอดูหน่อยซิว่าโรคที่เป็นปัญหาในชุมชนนั้นมีอะไรบ้างนะคะ อ๋อ อันแรกเลยนะคะ โรคท้องร่วงนะคะ ซึ่งโรคท้องร่วงเนี่ยเกิดมาจากการรับประทานอาหารที่มีการเจือปนของเชื้อโรคอยู่นะคะ สาเหตุของอาหารที่มันมีการเจือปนเนี่ยมันมีได้หลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากวัตถุดิบเองนะคะ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าการสภาพการเป็นอยู่ที่แออัดนะคะ มีคนหลายๆคนอย่างเงี้ยอยู่ภายในบ้านด้วยกันนะคะทำให้การดูแลการควบคุมในเรื่องของความสะอาดอ่ะมันยากมากขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ โรคไข้หวัดใหญ่นะคะ ไข้หวัดใหญ่นะคะ สามารถโรคนี้ครูบอกก่อนว่ามันเป็นโรคที่ติดต่อการทางเดินหายใจนะคะ ทางระบบทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้นมันติดต่อจากคนสู่คนได้ เมื่อชุมชนของเราแออัดนะคะ หรือว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันปิดทึบเนี่ยนะคะ อย่างเช่นห้องแอร์อย่างเงี้ย ก็จะมีการแพร่ระบาดได้ง่ายขึ้นนะคะ ทำให้เกิดการเจ็บป่วยได้รวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงแน่ๆนะคะนะคะ ต่อไปนะคะ โรคไข้หวัดนกนะคะ เป็นโรคที่จะพบได้ตามชุมชนชนบทนะคะ เนื่องจากเป็นอาชีพเกษตรกรเนาะ เกษตรกรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะคะ ซึ่งโรคไข้หวัดนกเนี่ยมันระบาดในสัตว์นะคะ ในนกในสัตว์ปีกทั้งหลายอะไรเงี้ยค่ะ ในนกในเป็ดในไก่นะคะ เมื่อเขาระบาดแล้วก็จะมีการล้มตาย พอล้มตายแล้วนะคะ นักเรียนทำให้เกิดความเสียหายไม่ว่าจะเป็นทางด้านทรัพย์สินนะคะ ในเรื่องของรายได้นะคะ หรือแม้กระทั่งการเจ็บป่วยต่างๆ ตามมาของเกษตรกรได้นะคะะต่อไปต่อไปนะคะ โรคไข้เลือดออกค่ะ โรคไข้เลือดออกนะคะ อันนี้นะคะเราคุ้นชินกันมากๆเลยนะคะ บางทีเราเนี่ยอาจจะตั้งภาชนะเอาไว้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ เมื่อภาชนะนั้นมันตั้งไว้ช่วงฤดูฝนมันมีฝนตกลงมา พอฝนตกลงมาแล้วน้ำมันเกิดขังอยู่ในภาชนะนะคะ แล้วก็ทำให้กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงชั้นเยี่ยมเลย เมื่อมีการเมื่อมีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงจำนวนมากๆในชุมชนของเราเนี่ย การแพร่ระบาดของตัวยุงที่เป็นพาหะนำโรคก็จะเยอะขึ้นใช่ไหมคะ มันไม่ได้สร้างแค่เพียงความรำคาญนะคะ มันสร้างโรคต่างๆที่ตามมาได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไข้เลือดออก โรคมาลาเรียอย่างเงี้ยก็มาได้นะคะ อันนี้ก็เป็นโรคนะคะ เป็นกลุ่มหนึ่งที่เพื่อนนำเสนอในเรื่องของโรคที่เป็นปัญหาในชุมชนนั่นเองค่ะอ่าปรบมือให้กลุ่มตัวอย่างให้ครูหน่อยนะคะ ปรบมือดังๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ ขนาดกลุ่มตัวอย่างยังคิดได้ขนาดนี้ อยากจะลองสุ่มกลุ่มอื่นมาเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าแล้วกันเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกิจกรรมนะคะ ในเรื่องของการสร้างแนวร่วมในชุมชนเพื่อสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคนะคะ ที่นักเรียนสามารถทำได้นะคะอ่ะมีอะไรบ้าง นะคะหนึ่งเลยนะคะหนึ่งเลยนะคะนักเรียนจะต้องตั้งชมรมเต้นแอโรบิกอันนี้คือตัวอย่างนะอันนี้คือตัวอย่างนะจ๊ะการตั้งชมรมเต้นแอโรบิกนะคะโดยการชักชวนนะคะคนในชุมชนมาออกกำลังกายร่วมกันอย่างที่เราจะเห็นน่ะมีคนไปเต้นแอโรบิกหน้าห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะหรือว่าอาจจะเป็นชุมชนต่างๆตามหมู่บ้านต่างๆตามซอยต่างๆเนี่ยเขาจะมีการตั้งชมรมพวกแอโรบิกหรือออกกำลังกายอ่าลำไทยเก๊กอะไรเงี้ยเราจะเห็นได้เยอะมากเลยใช่ไหมคะหรือสองนะคะการสร้างเครือข่ายการป้องกัน สารเสพติดในชุมชนของเรานะคะเช่นกิจกรรมรณรงค์การต้านยาเสพติดนะสามตัวอย่างที่สามแล้วนะคะการจัดตั้งโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนอาทิเช่นการปลูกต้นไม้ในชุมชนนะคะการคัดแยกขยะนะแยกถังขยะเปียกขยะแห้งขยะรีไซเคิลขยะอันตรายอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นักเรียนคะการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆของชุมชนเนี่ยเป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อการดูแลสุขภาพของชุมชนเนาะนำไปสู่การพัฒนาชุมชนแล้วก็ทำให้ชุมชนของเราเนี่ยเข้มแข็งและมีคุณภาพยิ่งขึ้นไปอีกนะคะการที่เราได้ดูกิจกรรมตัวอย่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะนักเรียนที่นี่นะคะครูจะให้นักเรียนทำงานเป็นทีมอีกแล้วค่ะนะคะเราก็จะต้องฝึกการทำงานเป็นทีมไปเรื่อยๆเนาะนะคะโดยครั้งนี้นะคะครูจะให้ทำงานเป็นทีมโดยการเขียนโครงการนะคะเขียนโครงการเกี่ยวกับกิจกรรมการสร้างเสริมแนวทางร่วม ในการสร้างเสริมสุขภาพและการป้องกันโรคในชุมชนมากลุ่มละหนึ่งโครงการนะคะลงในบันทึกแบบที่ครูให้มาดังนี้เลยนะคะอ่าเห็นไหมเห็นไหมนะคะอ่าแบบบันทึกโครงการของครูนะคะจะประกอบไปด้วยสามอย่างด้วยกันหนึ่งนะคะชื่อโครงการค่ะสองวัตถุประสงค์นะคะสามวิธีการดำเนินงานค่ะ อ่าโอเคค่ะก็จะมีทั้งหมดองค์ประกอบทั้งหมดสามอย่างใช่ไหมคะทีนี้นะคะเดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนนะคะทำสักครู่หนึ่งก็แล้วกันเนาะเราจะต้องมีการระดมความคิดเนาะแล้วก็ช่วยกันคิดวิธีการดำเนินการด้วยนะคะเพราะฉะนั้นให้เวลานักเรียนสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวครูจะงดใช้เสียงรอนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวครูมาเฉลยให้นักเรียนดูกันเลยนะคะแบบบันทึกโครงการนะคะอันนี้ครูสุ่มตัวอย่างขึ้นมาหนึ่งกลุ่มนะคะเมื่อกี้เพื่อนให้ส่งมาให้ครูดูครูก็เลยโอเคเอากลุ่มนี้ละกันนะคะว่าเป็นแบบอย่างให้เพื่อนๆกลุ่มอื่นดูนะคะกลุ่มแรกนะคะชื่อโครงการเขาบอกว่าเสียเหงื่อเพื่อสุขภาพนะคะชื่อโครงการน่ารักมากๆเลยนะคะวัตถุประสงค์ของโครงการเขานะคะเพื่อให้คนในชุมชนนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากโรคนะคะแล้วก็หันมาดูแลเอาใจใส่สุขภาพของตนเองนะคะวิธีการดำเนินการของเขาค่ะมีการวางแผนการจัดโครงการนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเต้นแอโรบิกค่ะ มีเกี่ยวกับเรื่องของการเต้นแอโรบิกเพื่อสุขภาพในแหล่งชุมชนนะคะของตนเองนั่นเองโดยจัดกิจกรรมทุกวันจันทร์และวันศุกร์นะคะบริเวณลานอเนกประสงค์นะคะของชุมชนของตัวเองนั่นเองนะคะโดยมีการประชาสัมพันธ์และก็เชิญชวนคนในชุมชนให้มามีส่วนร่วมในการออกกำลังกายด้วยนะคะเยี่ยมมากๆเลยนะคะปรบมือให้กับกลุ่มตัวอย่างของเราหน่อยค่ะ อ่าปรบมือดังๆเลยนะคะเป็นการให้ขวัญกำลังใจเพื่อนๆเราเนาะนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะในการเขียนโครงการใช่ไหมอ่าอันนี้ก็เป็น แบบอย่างของโครงการนะคะแล้วก็เป็นแบบอย่างกิจกรรมที่เราสามารถนำไปปรับใช้นะคะในชีวิตจริงได้นะคะวันนี้นะคะก็เนื้อหาของเราก็ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวครูขออนุญาตสรุปก่อนนะคะสรุปให้นักเรียนคร่าวๆเพื่อเป็นการทำความเข้าใจอีกหนึ่งครั้งนะคะจากการเรียนรู้นะคะในเรื่องของแนวร่วมในการสร้างเสริมสุขภาพและก็การป้องกันโรคในชุมชนนะคะของวันนี้เนาะจะแสดงให้เห็นเลยว่านะคะการสร้างเสริมสุขภาพและก็การป้องกันโรคในชุมชนนั้นมีความสำคัญต่อสุขภาพของเรามากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำเนินชีวิตเนาะมันก็จะเป็นการดำเนินชีวิตที่มีคุณภาพที่ดีมากขึ้นนะคะถ้าทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลกันเนาะมีส่วนร่วมในการป้องกันสุขภาพของเราแล้วก็คนในชุมชนเนี่ยทำให้ชุมชนของเราแข็งแรงสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในเรื่องใดก็แล้วแต่นะคะหรือโครงการแบบไหนก็ได้ขอให้มันเป็นโครงการที่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะก็จะเป็นการจัดสถานที่สาธารณะก็ได้นะคะทำให้ชุมชนของเรารู้สึกว่ามีความปลอดภัยเพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆได้นะคะอันนี้ก็อยากจะให้นักเรียนนำไปปรับใช้เนาะนะคะอ่าสุดท้ายสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้เนาะครูจะพูดย้ำเสมอเลยนะคะว่าอยากจะให้นักเรียนนะคะเอากิจกรรมต่างๆหรือโครงการที่เราคิดเนี่ยนำไปปรับใช้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมได้นะคะหรือเป็นการนำไปต่อยอดความรู้เช่นเอาโครงการที่เราเขียนนั่นแหละนะคะไปคิดต่อยอดอ่าไปวางแผนอีกหนึ่งครั้งเพื่อนำไปเสริมสร้างสุขภาพแล้วก็เป็นการป้องกันโรคให้กับคนในชุมชนของตัวเราเองนะคะโรงเรียนก็ถือว่าเป็นชุมชนหนึ่งชุมชนนะคะที่เราสามารถดูแลและช่วยทำให้สังคมของโรงเรียนของเราเนี่ยแข็งแรงได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะ ให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีการปฏิบัติที่ถูกต้องของชุมชนของเรานั่นเองนะคะอันนี้นักเรียนครูอยากจะให้นักเรียนนำเอาไปปรับใช้จริงๆเนาะเราจะได้เป็นตัวแทนของคนในชุมชนด้วยเป็นคนหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพทั้งสี่มิติเลยนะคะอ่าวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะก็อยากจะให้นักเรียนนะคะทุกคนก็เอาความรู้ที่ได้เรียนไปในคาบเนาะไปใช้ประโยชน์กับสังคมแล้วก็ตัวเองครอบครัวด้วยนะจ๊ะอย่าลืมครอบครัวนะคะให้มีความสุขมากๆแล้วก็อยู่บนพื้นฐานในสุขภาพที่ดีด้วยนะคะสวัสดีค่ะ